ในเมื่อตกลงกันไม่ได้มันก็ต้องใช้กำลังกันแล้ว
เรื่องการใช้กำลัง ฉันนัดอยู่แล้วได้
เสียงเครื่องบินนี่หว่า นกหู <laughs> เงียบสักที <laughs> หลังนี้สินะวันนี้แหละ ฉันจะได้เป็นหัวหน้าใหญ่สักที <laughs> ฉันมาแล้วเบิร์ดซัง
เดี๋ยวมาแล้วสินะ จะโดนลายพราง
ก็เห็นอยู่นี่ไงล่ะ
วันนี้แล้วสินะ ที่เราจะได้มาตกลงเรื่องรายละเอียดกันสักทีเอา เชิญนั่งก่อน
ฉันไม่นั่งหรอก คนอย่างฉันน่ะไม่เคยก้มหัวให้ใครอยู่แล้วนายก็รู้นี่
นี่ไม่แกไม่นั่งฉันไม่นั่งเหมือนกันเว้ย ก่อนที่เราจะมาตกลงกัน แกเอาสัญลักษณ์ของแก๊งมาไหม นี่ของฉัน
นี่ก็ของฉัน
เฮ้ย ทำไมสัญลักษณ์ของแกมันอยู่ไม่นิ่งเลยวะ สงสัยพื้นจะไม่เท่ากัน ลองไหม
เฮ้ย อย่ามาจับของฉัน ฉันตั้งใหม่เอง
ในเมื่อท่านหัวหน้าใหญ่ของเราอะชาวีวีได้หายสาบสูญไปนานแล้วเนื่องจากไปตามหาเมียที่หุบเขาแห่งหนึ่งที่ลพบุรี ก็ถือว่าท่านตายไปแล้วละกัน
ใช่ ได้ยินมาว่าได้ยินเสียงเมียแว่วๆ แต่ก็ช่างเหอะฉันไม่สนใจอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาตกลงแบ่งเขตกัน
ถ้าเราจะมาตกลงกันอ่ะ แกเอากระสุนออกจากหลังปืนให้หมดซะก่อน
แกไม่ไว้ใจฉันเหรอเบิร์ดซัง
แน่นอนสิ
ก็ได้ หมดแล้ว ฉันเก็บปืนก่อนนะ
ในเมื่อมาแล้วก็กินน้ำกินท่าก่อน
น้ำหวานงั้นเหรอ พอดีฉันไม่ชอบกินน้ำหวานด้วยสิ <laughs>
ในเมื่อแกไม่กินฉันก็ไม่กินเหมือนกัน แกเอาของมาไหมวะ
มีหรือที่ฉันจะลืม นี่ของอยู่นี่
มาเดี๋ยวฉันแบ่งให้ นี่ของแก นี่ของฉัน
เฮ้ย ได้ยังไงทำไมของฉันเหลือนิดเดียวเอง แกโกงฉันเหรอ
เฮ้ยไม่ได้โกงเว้ยมันเท่ากันแล้วแกสายตาสั้นหรือเปล่าเนี่ย
ในเมื่อตกลงกันไม่ได้ ก็ไม่ต้องมีใครได้ของ
เฮ้ยแกทำอย่างนี้ได้ไงวะนี่มันของฉัน
นี่มันของฉันต่างหาก
ของฉันเว้ย
ของฉันต่างหาก ในเมื่อตกลงกันไม่ได้ มันก็ต้องใช้กำลังกันแล้ว
<laughs> เรื่องการใช้กำลัง ฉันนัดอยู่แล้ว ได้
กูผิดอะไรเนี่ย
ยี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยแกเข้ามาอยู่ในสถานที่อย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงวะ
แกจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันก็คือ ท่านประธานชาร์ปวีวีแห่งแก๊งยากุซ่าคาวาอิ
ท่านประธาน
แก อำนาจบาดใหญ่ กลางเขาไปทั่วฉันจะลดขั้นแกเป็นลูกกระจกไปเข็นผักที่ของตลาดไป
ผมไม่ชอบกินผัก
แล้วส่วนแก จะคุบสมบัติงั้นเหรอ ฉันจะให้แกมาอยู่คุกขี้ไก่1 เดือนเต็มไปเลยไป <laughs> ชาวีวีกลับมาแล้ว <laughs>